ชุมนุมต่อต้านร่างพรบนิรโทษกรรมของกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยที่อยู่บริเวณแยกอุรุพงษ์นั้นได้มีการยกระดับการชุมนุมตามที่ได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะคะช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบนาฬิกาค่ะได้เคลื่อนขบวนออกจากแยกอุรุพงษ์นะคะโดยมุ่งสู่สะพานมัฆวานรังสรรค์แต่ตอนนี้ถูกเจ้าหน้าที่นั้นสกัดอยู่บริเวณแยกจปรค่ะ โดยกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านพรบนิรโทษกรรมจากบริเวณแยกอุรุพงษ์ซึ่งชุมนุมภายใต้เครือข่ายคปทนั้นได้เคลื่อนขบวนร่วมกับภาคีเครือข่ายประชาชน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดยกระดับการชุมนุมนะคะโดยที่เคลื่อนขบวนจากบริเวณจุดชุมนุมอุรุพงษ์เดินขบวนจากถนนเพชรบุรีเข้าสู่ถนนหลานหลวงผ่านตลาดสะพานขาวและเลี้ยวขวามุ่งสู่แยกจักรพรรดิพงศ์ก่อนจะเข้าสู่ถนนราชดำเนินนอกบริเวณแยกจปรโดยได้ตั้งขบวนเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน สาม กองร้อย สี่ร้อยห้าสิบ นายที่ใช้โล่ยืนตั้งแถวอยู่บริเวณหน้าอาคารสหประชาชาติถนนราชดำเนินนอกเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้ชุมนุมนั้นเข้าไปยังบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ ล่าสุดนายนิติธรล้ำเหลือและนายอุทัยยอดมณีแกนนำคปท.ได้เข้าเจรจากับพันตำรวจเอกทรงพลวัฒนชัยรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเพื่อขอให้เปิดทางให้กับผู้ชุมนุมเนื่องจากพื้นที่ที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นจะเดินขบวนเข้าไปแม้จะอยู่ในเขตประกาศใช้พระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรแต่ก็ไม่ได้กำหนดให้พื้นที่ที่ผู้ชุมนุมจะเคลื่อนเข้าไปนั้นเป็นพื้นที่รักษาความปลอดภัยหรือว่าพื้นที่ความมั่นคงแต่อย่างใด